สนับสนุนโดย Scott Extra Care
รางวัลเลขท้ายสองตัวประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
สาธุ ขอให้ออกสามศูนย์ที่เธอ
สามศูนย์สามศูนย์สามศูนย์
เฮ้ย หวยก็ไม่ได้เล่นกับเขาทำไมต้องมาคอยลุ้นด้วยเนี่ย
เลขที่ออก สาม
ศูนย์
สี่ โปรดฟังอีกครั้ง เลขท้ายสองตัวประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลขที่ออก สาม สี่
หมดอีกแล้ว หมดกัน หมดเลย
ไงล่ะถูกกินแมมตามกัน
นี่ขนาดไม่ได้เล่นด้วยยังรู้สึกแย่ขนาดนี้เลย
น่าดิ แล้วคนที่เขาหมดเนื้อหมดตัวไปกับการเล่นหวยเขาจะรู้สึกไงอะ
การพนันนี่นะไม่เคยทำให้ใครรวยจริงๆอ่ะ เชื่อเขาแล้ว
งี้เราก็อดรู้เรื่องของคุณแป้งเลยสิ
อืม
เพราะใครเรา
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวนะเว้ย
ทุกคนครับ ผมมีข่าวดีมาบอก
อะไรกัน
กับพี่ธีระเขายอมเล่าเรื่องของแป้งให้พวกเราฟังแล้วครับ
ฮะ
เป็นไปได้ยังไงอะคะ
สวัสดีครับทุกคน
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังบุกเข้าไปปิดล้อมจับเครือข่ายหวยใต้ดินรายใหญ่ ซึ่งมีนางกิมลังแซ่อั้งรับสารภาพว่าเป็นเจ้ามือ พร้อมกับลูกสมุนอีกหลายคน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบของกลางอีกมากมาย มีทั้งเงินสดและโพยหวยอีกนับพันฉบับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการแถลงข่าวเพื่อขยายผลในการนำจับในครั้งนี้ต่อไป
นั่นหมวดบุ๊กกับจ่าวิเชียรนี่
ใช่แล้วล่ะครับ ที่วันนั้นพวกเราเจอหมวดบูกับจ่าวิเชียรที่หน้าบ้านของพี่ธีระเนี่ย ก็เพราะว่า ทั้งสองคนไปดักจับเจ้ามือหวยใต้ดินนั่นแหละครับ
แล้ว แม่ของพี่ธีระล่ะคะ
แม่ผมก็เลยไม่ต้องจ่ายเงินค่าหวยใต้ดินไงครับเพราะว่าเจ้ามือถูกจับไปแล้ว
อืมอย่างนี้นี่เอง
แม่ผมเลยเข็ดไปอีกนานเลยครับ ถึงกับจุดธูปสาบานต่อหน้าพระเลยนะครับว่าต่อไปเนี้ยจะไม่เล่นหวยอีกแล้ว
โชคดีนะคะเนี่ย
ที่ผมมาในวันนี้ ก็เพื่อที่จะเล่าเรื่องของหมวดแป้งเท่าที่ผมรู้ให้พวกคุณฟัง
เอางี้คิมเดี๋ยวถ้าพวกเรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีเดียวเลยนะ
อืม อืมงั้นถ้าเกิดรู้เรื่องแล้วก็เล่าแล้วกันนะ
งั้นเล่าเลยแล้วกันนะครับ เท่าที่ผมรู้จักหมวดแป้งมาเนี่ย ผมจำได้ว่าหมวดแป้งเนี่ยมีเรื่องสำคัญสำคัญอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับ
ฮะสามเรื่อง
ครับผม เรื่องแรกเลยนะครับ หมวดแป้ง เธอตายก่อนแต่งงานเพียงไม่กี่วันเองครับ
แล้วคุณแป้งได้บอกไหมคะว่าคนรักของเขาชื่อว่าอะไร
อืมเปล่าครับ เรื่องที่สองนะครับ หมวดแป้งเธอไปสู่สุคติแล้วครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ หมวดแป้งเธอก็หมดห่วงทุกอย่างแล้วล่ะครับ แต่ก่อนที่เธอจะไปเนี่ยเธอยังมาลาผมเลยนะครับ
อย่างนี้เราก็อดเจอหมดแป้งเลยละสิ
แล้วเรื่องที่สามล่ะคะ
เรื่องที่สามนะครับ ทุกวันที่สิบของเดือน จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง นำช่อดอกไม้มาเคารพอัฐิของหมวดแป้งเป็นประจำครับ
ฮะ
จริงเหรอพี่
จริงครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ ถ้าพวกคุณอยากรู้กัน วันที่สิบเดือนนี้ พวกคุณลองไปดักเจอเธอดูนะครับ
ผู้หญิงอีกคนเหรอ
ใครอ่ะ
เอาล่ะ ตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ผมต้องไปก่อนแล้วครับ
โชคดีนะคะ
โชคดีนะคะ
ลาก่อน
พ็อป พ็อป คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ การเสี่ยงโชคแบบไม่เห็นฝั่งและการเชื่อในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มักไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับตัวเองนะครับ ทุกวันที่สิบของเดือนจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเอาช่อดอกไม้มาเคารพอัฐิของแป้งเป็นประจำผมอยากรู้จริงๆว่าเธอคือใคร
วันนี้วันที่สิบแล้ว
เราจะไปดักรอผู้หญิงคนนั้นดีไหม
เมื่อหลายวันก่อนมีเด็กๆกลุ่มหนึ่งมาหาคุณที่นี่ใช่ไหมครับพวกเขามาทำอะไรกันที่นี่ เจรู้ใช่ไหมครับว่าพวกคุณเลสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้
คุณรู้จักผมด้วยเหรอ
บีคิดถึงแป้งนะ